ไปชมกันครับผมพี่น้อง ไปชมกันครับผม นี่เบิ่งกันชัดๆพี่น้อง โอ้ เห็นกันพี่น้องพี่น้อง นี่พี่น้อง ชัดๆพี่น้องชัดๆบักเอฟเลยพี่น้องบักเอฟ บักเอฟเลยครับผม นี่พี่น้อง เบิ่งกันชัดๆเลยนี่ วงแรกรอบแรกพี่น้อง สวัสดีครับผมบ่าวโจบังเสริฐครับผม
สวัสดีครับบ่าวนบ้านคำสร้อยครับ
มื้อนี้เฮามายิงไม้ใดบ่นก
ไม้หน้าบ้านครับผม
มื้อนี้เฮาบ่ไปไกลพี่น้องเฮายิงไม้หน้าบ้านเลยพี่น้อง
ครับ ครับ มอง
ขาวข้างบ้านนุ่มวนพี่น้อง
ครับ
ไอ้ข้างหลังผมนี่ก็เป็นไอ้ บ้านบ่นก
ครับ
ข้างหลังแล้วก็ ข้างหลังอีกข้างยับมาก็เป็นบ้านบ่าวโจเองพี่น้อง
เป็น บ่าวโจเองครับ
มื้อนี้เฮาบ่ไปล่าไกลเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเฮาไปรอลุ้นกันแม่นบ่บ่นก
ครับผม
ว่าสิหมานบ่หมาน
ครับ
รอติดตามชมกันครับผม
ครับ
ไปครับผม
ครับผม
ไปชมกันครับผมพี่น้อง ไปชมกันครับผม มีตัวหรือเปล่าน้ำพี่น้องนะ นี่ ไม้ไอ้บ้าน บ้านนี่นะพี่น้อง ไม้ปลาอ้อยพี่นะ ไม้ปลากล้วยแม่นพี่น้องเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกัน มีตัวบ่มีตัวพี่น้องมีตัว มีตัวครับผม โอ้โหพี่น้อง ไม้นี่มีโตพี่น้องไม้นี่มีโต นี่พี่น้องนี่พี่น้อง โอ้โหพี่น้อง นี่เบิ่งกันชัดๆพี่น้อง โอ้ เห็นกันพี่น้องพี่น้อง นี่พี่น้อง ชัดๆพี่น้องชัดๆบักเอฟเลยพี่น้องบักเอฟ บักเอฟเลยครับผม นี่พี่น้อง เบิ่งกันชัดๆเลยนี่ วงแรกรอบแรกพี่น้อง ฝีมือเบานบพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้โห มันน่าเชื่อว่าสิมีหนูใหญ่ ขนาดนี้พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เดี๋ยวเอาขึ้นมาข้างบนพี่น้อง ไป เบิ่งข้างบนกันเลยครับผม ออกขึ้นมาจะชัดเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้นี่เป็นไม้หนาบ้านเลยพี่น้อง เป็นไม้หนาบ้าน อันนี้เป็นบ้านไอ้น้ำอ้นเพิ่นพี่น้อง นี่เป็นปลากล้วยเป็นปลามันห่างพี่น้องอยู่นี่ มึงเป็นช่องว่างบ่มีเฮือนคนพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ สุดยอดมากพี่น้องรอบแรกครับผมเจ้าของผลงานหมอนบ
ครับ
นี่ ไปเดินทางกลับเลยเฮาไปอยู่หน้าบ้าน
ครับผม
หมอโจ้ยละไป
ครับ
เดินเฮา อันนี้ก็เป็นหนาบ้านเลยพี่น้อง เป็นหนาบ้าน
แมวน้อยแมวน้อย
นี่ ยิงกันหนาบ้านเห็นเลยพี่น้องนี่ ยิงกันหนาบ้านเลย นี่คือไม้พี่น้อง เป็นไม้ นี่คือไม้พี่น้อง นี่หน้าบ้านเลยลิงกันหน้าบ้านเลยพี่น้อง นี่ มองไหนก็เป็นบ้านบ่าวโจพี่น้องบ้านบ่าวโจบ้านบ่าวนบพี่น้อง แล้วเรากลับไปฐานทัพเราเลยพี่น้อง กับพี่น้องนี่ก็เป็นอีกรอบหนึ่งพี่น้อง นี่ละไม้ข้างทางเขานี่ละข้างทางหน้าบ้านเขานี่ละ นี่ก็เป็นบ้านของบ่าวโจพี่น้อง นี่ เป็นทาง นี่ละ นี่หอดไม้เขาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งไม้กันเลย ขางเงินเพิ่นพี่น้องนี่ขางเงินเพิ่น อันนี้ขางเงิน หน้าเงินหลังนี่พี่น้องนี่ขางเงิน ไปลุ้นกันพี่น้อง กองนี่เห็นกันบ่พี่น้อง เป็นหนูคำรามพี่น้อง เป็นหนูทองขาว นั่งกินข้าวอยู่ โตมันหน่อยพี่น้อง หนูทองขาวนี่ เบิ่ง นั่งก้มกินข้าวเซ้ยพี่น้อง รอบนี้ก็บ่าวโจคิดว่าเป็นรอบสุดท้ายพี่น้องบ่าวโจสิขึ้นเมืองเฮือนแล้วพี่น้อง อย่างใดก็ ค่อยติดตามกันชมกันอีกกอง สี่หากองข้างหน้าพี่น้อง นี่ นั่งกินข้าวเซ้ยพี่น้องหนูทองขาว อยู่หม่องไฟบ่าวโจพี่น้อง นี่ ไปเลยพี่น้อง เอาไปต่อกองไม้เลยพี่น้อง อยู่บ้านครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง
ครับผม
ไก่ ย่างมากกับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มแหละพี่น้อง
ครับ
อากาศก็เริ่มเย็นนอนบนม
ครับผม
เอาเข้ามาสรุปไอ้ผลงานเข้ามานี่
ครับมื้อนี้ก็
ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง
มื้อนี้ได้หนึ่งแต้มครับ
ครับ
ครับ
ยิ่งไอ้สองฝั่งเป็นเฮือนคนพี่น้อง
ครับ
เฮือน <laughs> ที่บ้านนี่แหละพี่น้อง
ครับผม
ใกล้ๆกันเลย แล้วก็ บ่าวโจ้ก็ฝากผลงานนี้ด้วยพี่น้อง
ครับผม
ฝากไอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวโจ้นำเด้อครับเด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้กับบ่าวนบ
ครับ
เฮ็ดคลิปใหม่ๆ พาพี่พาน้อง
ครับ
ไปหาล่าหาไอ้กองเขาไอ้หม่อง
หม่องมันที่ว่าหมายที่มันเด็ดๆ นั่นล่ะครับ
แม่
ครับ
แล้วก็ฝากไอ้ฟาร์มหนูบ่าวโจ้พร้อมนี้เด้อพี่น้อง
ครับผม
สนใจทักมาได้ทางเบอร์โทรใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม